สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะ วันนี้คุณยาย OnnyNewzealand นะคะ จะพาไปเที่ยวขับรถไปเที่ยวชมวิวนะคะ จะชมวิวอะไรยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆอะไรสนุกสนานที่คุณยายจะเอามาให้รับชมต่อไปก็อย่าลืม มากดกระดิ่งให้ด้วยเด้อ เดี๋ยวเราขับรถ ตามกันไปเลยค่ะ จะมีอะไรสวยๆงามๆมาให้รับชมกันนะคะ เนาะ วันนี้ ไปนอกสถานที่นะคะ ไม่ได้นั่งที่เดิมที่บ้านแล้วเนาะ โอเคค่ะ ช่วงระยะขับรถก็ ดูวิวไปเพลินๆนะคะเพื่อนเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชม สวนดอกไม้ค่ะ ต้นดอกไม้ สวยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ คุณสานะคะ หาที่จอดรถเนาะ ที่จอดรถก็ค่อนข้างขนาดว่ามันไม่ใช่วีคเอนนะคะ ก็ ไม่มีที่จะจอดรถเนาะ รถลาเยอะมากเลย คุณยายก็เลยลงมาแล้วก็เก็บภาพข้างหน้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ดูสิคะรถ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดินตามหาคุณสาก่อนค่ะว่าเขาไปจอดรถที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีการซื้อตั๋วนะคะ คิดว่า นี่นะคะ สถานที่มาเนาะ ก็ คิดว่าวันนี้ก็อาจจะมาช้าหน่อยเนาะเพราะว่ามันเมื่อวานวันก่อนนี่ฝนตกมันก็เลยดู ค่อนข้างจะเหี่ยวเฉานะคะ ดู อันนี้ขอบอกนะคะ
สวยมากค่ะ
ตากล้องไม่เตือนเราเนาะ
ดูสิคะ จิ้มลิ้ม
จงโฟกัสไปที่ต้นดอกไม้นะคะ
จิ้มลิ้มเหมือนคนในรูปเลย
ต้นดอกไม้เด้อ
ชอบเด้
ไม่ใช่โฟกัสอย่าโฟกัสไปที่นางแบบนะคะ เพื่อนๆเนาะ
ทำไมไม่มีกลิ่นน่ะ
ไหนดม
ไม่มีกลิ่นหอมเลย เออ มีอยู่หน่อยๆนะ มีกลิ่นอยู่ แต่ว่าจมูกเราไม่ดีก็ว่ามันก็ดีอยู่นะ
อืม
สวยมากค่ะ ชอบดอกไม้เอ้ย ตายแล้ว เราทำลายธรรมชาติ
ได้ยินเสียงนกไหม เดี๋ยวดูนกก่อน
นกไม่รู้อยู่ไหนแต่ได้ยินเสียง
There's a tui somewhere.
Yes.
I can hear the tui.
เหมือนเรา เลย
Oh, there she is, up there.
อืม
Where's Frank and Michael gone?
นั่นไงทุย
นี่ก็ถุย
<laughs>
สวยมากอะ ต้นดอกไม้นานาชนิดนะคะ ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ไม่ใช่ผึ้งนะคะ ตัวต่อเด้อตัวต่อค่ะ ดอกเนี้ยรู้สึกว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมันก็เลยไม่ค่อยจะ
They're just cherry blossom trees. They